สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระแสสามยอดค่ะ รายการที่จะพาคุณนะคะมาเปิดโลกเทคโนโลยี เพื่อให้คุณเนี่ยตามทันกระแสไอทีนะคะ ให้การใช้ชีวิตของคุณสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายยิ่งขึ้น อยู่กับดิฉันค่ะ เป็นเพลงทิตาโสพลรัตน์นะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการกระแสสามยอดได้ 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยค่ะ หรือจะรับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามก็ได้เช่นกันค่ะ เอาเป็นว่ายังไงต้องขอสวัสดีทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทุกช่องทางด้วยกันเลยนะคะ ใครที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะคะ สามารถที่จะมาพูดคุยนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ เทคโนโลยีวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยกันค่ะ ต้องบอกว่าที่บ้านใครมีผู้สูงอายุอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยติดตามให้ดีนะคะ วันนี้ค่ะเรามีเป็นเตียงตื่นตัวนะคะ ช่วยเหลือผู้สูงอายุ มันจะช่วยผู้สูงอายุได้ยังไง แล้วมันจะช่วยให้ตื่นตัวยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ ดร.สราวุธ เลิศพลังสันตินะคะ หัวหน้าทีมวิจัยการออกแบบ และแก้ปัญหาอุตสาหกรรม MTech สวทช.อยู่ข้างเพลงแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณเป็นเพลงครับ
เตียงตื่นตัวช่วยเหลือผู้สูงอายุ มันมีชื่อเรียกเต็มๆไหมคะ ชื่อของมันคืออะไรคะ
ครับ ตัวเตียงตื่นตัวเนี่ยนะครับ เป็นชื่อที่ตอนนั้นเราใช้ในการทำวิจัยนะครับ
ค่ะ
ก็มีชื่อเล่นที่เราเรียกกันชื่อว่าเตียงโจอี้นะครับหรือ
อืม ค่ะ อ๋อชื่อเล่นชื่อเตียงโจอี้ และชื่อเต็มล่ะคะ
ครับ ชื่อเต็มก็เตียงที่มีฟังก์ชันในการช่วยลุกนั่งและลุกยืนของผู้สูงอายุ
อ๋อ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการถ่ายทอด
ค่ะ
เทคโนโลยีถ่ายทอดสิทธิ์ตัวนี้ไปให้แก่บริษัท SB Design Square
อืม
มีชื่อว่า Power Lift Bed ครับผม
อ
Power Lift Bed ครับผมครับ
ืม เท่ากับว่าเตียงตัวนี้ สามารถที่จะมาทดลองที่ SB ได้เหรอคะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นเตียงตัวอย่างครับผมที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่สามารถมาทดลองได้ที่โชว์รูม
อ๋อ ค่ะ
หลายๆสาขาครับในที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผมครับ
อืม แล้วเตียงตื่นตัวตัวนี้ มันช่วยให้ตื่นตัวยังไง แล้วทำไมถึงต้องตื่นตัว
จริงๆต้องย้อนกลับที่มาก่อนนะครับของเตียงตัวนี้นะครับมันเริ่มมาจากการที่ทีมวิจัยเราอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเพื่อที่จะแก้ปัญหาในสังคมผู้สูงอายุของไทย
อา ปัญหาคืออะไรอะคะ
นะครับ ปัญหาหนึ่งในปัญหาใหญ่มากๆของสังคมผู้สูงอายุไทยคือการพลัดตกหกล้มนะครับแล้วมีผู้ป่วยหลังจากหกล้มแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนสภาวะจากที่เขาเรียกว่าติดสังคมนะครับหรือ active เนี่ยกลายเป็นคนติดบ้านติดเตียง
อ๋อ ค่ะ อืม อ
นะครับก็คือกลายเป็นคนที่มีความเสี่ยง
ืมจริงๆปัญหาของผู้สูงอายุคือเขาก็จะชอบมีสังคมไปเดินไปคุยกับคนข้างบ้านแต่พอการหกล้มของผู้สูงอายุคืออันตรายมากๆเวลาหกล้มแล้วทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดร่างกายก็เลยไม่อยากที่จะออกไป
ครับ ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ครับ
พบปะเพื่อนๆอ๋อ
ก็เริ่มกลัวที่จะล้มซ้ำใหม่ลูกๆหลานๆก็ไม่อยากให้ลุกไปไหน
แล้วก็บางทีผู้สูงอายุก็ไม่กล้าที่จะบอกลูกหลานด้วยใช่ไหมคะกลัวลูกหลานเป็นห่วง
ใช่ครับผม ใช่ครับก็กลายเป็นคนที่อยู่ติดบ้านแล้วก็คือเคลื่อนไหวน้อยลง
อืม อื
นะครับ active ความ
ม
active หายไป
โอ้โฮ
นะครับรวมถ้าเกิดอยู่นานๆเข้าสภาวะร่างกายก็จะเสื่อมลงกลายเป็นติดเตียงขึ้นมาก็ได้
อ้อ โอ้โฮจริงๆนอกจากเรื่องของสภาวะทางร่างกายแล้วเรื่องของจิตใจ
ครับผม
ก็เป็นปัญหาที่จะสืบเนื่องต่อไปอีกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเจอสังคมก็อาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้อีกอืม
ใช่ครับ ใช่ครับคุณเป็นเพลง ใช่ครับพอรู้สึกว่าตัวเองต้องพึ่งพาลูกหลานต้องเรียกลูกหลานตลอดเวลาก็รู้สึกว่าเกรงใจไม่อยากเรียกว่าสภาพจิตใจก็แย่ลงร่างกายก็แย่ลงตามไปด้วย
ค่ะ อ้อ อืมอื้อฮือ
อย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ที่มาของเตียงตื่นตัวที่เราตั้งชื่อกันตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราอยากให้เป็นคำที่สื่อไปว่าเตียงตัวเนี้ยจะช่วยให้ผู้สูงอายุกลับมา active หรือรักษาความ
อ๋อ
active ให้นานที่สุด
อืม
นะครับด้วยการที่มันมีกลไกนะครับที่ผู้สูงอายุสามารถใช้งานตัวอุปกรณ์ได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุปรับนะครับจากท่านอนเป็นท่านั่งได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีความเสี่ยงต่อการหกล้มเลย
ค่ะ อ๋อ อื
นะครับแล้วก็ในกรณีที่ต้องการลุกขึ้นยืนนะครับจากท่านั่งเป็นท่ายืนเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นกลไกในการช่วยพยุงให้ผู้สูงอายุลุกขึ้นมาได้ก็กลับมาตื่นตัวและ
ม ค่ะ
active ได้ใหม่ครับผม
คือ นึกภาพง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเป็นเตียงปกติทั่วไปมันก็จะเป็นเตียงลาดธรรมดา แล้วถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เราผู้สูงอายุอยากจะลุกขึ้นมาก็ต้องพยุงตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดันขึ้นมาเพื่อจะลุกแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่บางทีในเรี่ยวแรงมันก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคะหรือว่าอาจจะลุกขึ้นผิดท่ามันก็เลยทำให้เสี่ยงการพลัด
ใช่ครับ
แล้วก็ล้มลงไปข้างเตียงได้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เกรงใจที่จะเรียกลูกๆหลานๆด้วยบางครั้งทั้งๆที่จริงๆควรจะเรียก
หรือว่า อ๋อบางคนต้องใช้การพยุงขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผมซึ่งก็จะเป็นทำให้ลูกๆหลานๆก็พอไม่ได้มาช่วยก็รู้สึกไม่ดีอะไรครับก็สภาพจิตใจก็จะกลายเป็นทั้งครอบครัวก็จะแย่ลงไป
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเตียง Power Lift Bed เนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นมาก็จะเป็น
ค่ะ
เรียกว่าเป็น solution นะครับทางแก้ปัญหาเรื่องประเด็นนี้เลยนะครับเรื่องของการทั้งฟังก์ชันการใช้งานรวมถึงการออกแบบครับที่
อืม อืม อืม
พอมีบริษัท SB เข้ามารับถ่ายทอดเทคโนโลยีไป
ค่ะ
ก็มีการปรับดีไซน์ครับผมให้เป็นสภาพที่ดูอบอุ่น
อา
นะครับดูเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งชิ้นหนึ่งในบ้าน
อืมดูทันสมัยมากขึ้นดูสวยงามอื
ดูทันสมัยไม่เหมือนเตียงผู้ป่วยทั่วไปครับผมครับผม
ม คือจริงๆแล้วเนี่ยเตียงเนี้ยเนี่ยนอกจากที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุนะคะที่จะแบบลุกขึ้นมาหรือว่านั่งหรือว่ายืนได้ แม้กระทั่งการนอนอยู่เฉยๆแล้วอยากจะเปลี่ยนอิริยาบถ
ครับผม
ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเอง
ครับ ใช่ครับผม
ไม่ต้องพึ่งลูกหลานเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่า
ใช่ครับผม
เขาควบคุมชีวิตตัวเองได้เหมือนตอนที่เขาหนุ่มสาวเขาจะไม่มีเรื่องของปัญหาว่าเกรงใจ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับความเกรงใจจะหายไป
ใช่ไหมคะแล้วก็ทางเรื่องของจิตใจด้วย
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้การทำงานของเจ้าเครื่องนี้มันเป็นยังไงอะคะ
ครับการทำงานนะครับก็ตั้งแต่เมื่อกี้ที่คุณเป็นเพลงบอกเลยนะครับเราออกแบบตั้งแต่ตัวรีโมทเลยรีโมทควบคุมรีโมทคอนโทรลของเตียงเนี่ยเราออกแบบมาให้เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับมีปุ่มที่มีขนาดใหญ่มองเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใช้งานง่ายมากนะครับคือ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม
มีเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับค้างไว้ว่าอยากจะทำอะไร
ค่ะ
เช่นอยากจะอยู่ในท่านอน
ค่ะ
อยากจะนอนเปลี่ยนเป็นท่านั่ง
อ๋อ
ให้กดปุ่มสัญลักษณ์ว่านั่งนะครับตัวนี้กดค้างไว้เนี่ยกลไกทั้งหมดก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยน
อ๋อ
จากท่านอนเป็นท่านั่งให้ผู้สูงอายุเลยนะครับ อันนี้ก็คือ
หน้าตารีโมทมันจะเหมือนรีโมทเวลาเราไปโรงพยาบาลเตียงผู้ป่วยไหมคะ หน้าตาการปุ่มกดจะคล้ายๆกันไหมคะ
ตอนนี้จะแตกต่างกันไปเลยครับปุ่มกดก็จะมีปริมาณน้อยกว่าเยอะนะครับ ถ้าเราไปเตียงโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เราจะเห็นว่าพอหยิบขึ้นมาส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะตกใจครับจะตกใจไม่กล้ากด
ค่ะต้องดูก่อน <laughs> เอ๊ะปุ่มไหน
นะครับ กดไปก็เดี๋ยว
กลัวผิดอ๋อ
ผิดๆถูกๆบ้างใช่ครับ อันนี้เราแก้ปัญหาตั้งแต่การออกแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้เลยว่าการใช้งานต้องง่าย
อื ม ค่ะ
นะครับ ต้องให้รู้สึกให้ผู้สูงอายุใช้งานได้เอง โดยไม่ต้องเรียกลูกๆหลานๆไม่ต้องเกรงใจอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในรายละเอียดเล็ก
อืม
ๆ ที่เราพยายามจะแก้ในส่วนนี้ครับผมตั้งแต่เริ่มครับ
เตียงนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ
เตียงนี้นะครับหลักๆก็พอหลังจากที่ผู้สูงอายุหยิบรีโมทเข้ามาในมือแล้ว
ค่ะอ่ะหยิบขึ้นมาปุ๊บ
นะครับ ก็สามารถปรับนะครับจากท่าที่ตัวเองอยู่เช่นสมมุติว่า
อ่ะสมมตินอนอยู่ สมมตินอนอยู่
นอนอยู่ นะครับก็
ค่ะ
จะเหมือนฟังก์ชันพื้นฐานจะเหมือนเตียงโรงพยาบาลนะครับคือสามารถปรับ
อ๋อ
ยกเท้า
อ๋อ
ยกเอนหลังขึ้นมาได้นะครับทั่วไปแต่สิ่งที่แตกต่างขึ้นมาอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือการปรับเป็นท่านั่งแบบหมุนออกมาเป็นโซฟา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือกลายเป็นเตียงจากที่เดิมเป็นเตียงนอนเนี่ยกลายเป็นโซฟา
อืม ค่ะ อ๋อเป็นโซฟาจากเป็นเตียงย้ายมาเป็นโซฟาได้เลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเตียงก็จะปรับเป็นท่ายกเท้าขึ้นมาแล้วก็หมุนออกมา 90 องศานะครับก็ปรับให้พักเท้าได้สบายเวลาถ้าเกิดทานอาหารอะไรเสร็จนะครับอยากให้ร่างกายเราย่อยอาหารได้ดีเนี่ยควรจะอยู่ในท่านั่งที่เท้าได้ยืดหน่อย
โอ้โฮ ค่ะ อืม อ
นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในท่าที่สามารถปรับอิริยาบถออกมาได้
ื ม
จากนั้นถ้าเกิดสมมุติต้องการจะลุกขึ้นยืนนะครับท่านที่พอช่วยเหลือตัวเองได้สมมุติว่ามี
อืม ค่ะ ค่ะ
walker หรือไม้เท้าเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถใช้ กดปุ่มนะครับให้ฟังก์ชันสั่งการเป็นการลุกขึ้นยืน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้ด้วยตัวเอง
คือฟังก์ชันลุกขึ้นยืนเนี่ยเขาทำงานยังไงคะเขาจะดันตัวก้นของเรา
ใช่ครับจะดันตัวก้นของคนที่ใช้
ยกขึ้นแล้วก็ตัวเท้า จะดันลงอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ครับ ตัวเท้าเนี่ยเราจะแนะนำให้สัมผัสพื้นไว้ก่อนเลย
อ๋อ
นะครับแล้วพอตัวฟังก์ชันเนี่ยมันดันก้นขึ้น
ค่ะ
การทิ้งน้ำหนักอย่างทุกอย่างเนี่ยจะถ่ายเทจากที่ก้นเรามาที่เท้า
อื ม
นะครับก็ทำให้เกิดความมั่นคงในการค่อยๆยืนขึ้นนะครับฟังก์ชันการยืนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่คล่องเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยดูแลได้
ค่ะ อืม ก็ต้องใจเย็นๆ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อย่าใจร้อน <chuckles>
ใช่ครับส่วนแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการลดภาระของคนที่มาช่วยว่าไม่ต้องใช้หลังตัวเองในการอุ้มผู้สูงอายุแล้วนะครับคือมาช่วย
อา ค่ะ
ประคองแล้วเฝ้าดู
อื
นะครับแล้วผู้สูงอายุก็ลุกได้ด้วยตัวเองครับผม
ม อืมก็ถึงว่าเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่จะช่วยทั้งผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ช่วยทั้งผู้ดูแลให้ทุ่นแรงไปอีกด้วยเพราะจริงๆการดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะยิ่งการอุ้มการพยุงการแบบพาลุกนั่งโอ้โฮต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันบางทีเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับผม
คนเฝ้าหรือว่าผู้ที่ดูแลใกล้ชิดเนี่ยโอ้หมดแรงกันไปเยอะก็มีนะคะท้อใจก็มี
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะปวดหลังกันเยอะมากครับผมในการดูแลที่ต้องอุ้มพยุงผู้สูงอายุครับอย่างที่คุณเป็นเพลงบอกครับผม
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ดีมากๆเลยแล้วอันนี้คือมีการวิจัย
ครับ ครับผมเรามีการวิจัยมาประมาณเกือบ3ปี
โอ
นะครับตั้ง้แต่เริ่มได้โจทย์ตัวนี้มาว่าเรื่องผู้สูงอายุติดเตียงเยอะจริงๆย้อนอีกนิดนึงก็คือเราเห็นภาพภาพหนึ่งที่เราไปสถานดูแลผู้สูงอายุเราเห็นผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
อยู่บนเตียง
ค่ะ
กันทั้งบ้านเลยครับประมาณ30-40 คนเราก็ถามผู้ดูแลว่าทำไมท่านไม่ได้ลงมา
อืม อืม
บอกว่าผู้ดูแลก็บอกว่าเรามีกันแค่ 3-4 คนในการดูแลจริงๆทุกท่านลุกได้นะครับลุกขึ้นยืนได้หมดแต่ก็มีความเสี่ยงต่อการล้ม
โอ้ไม่ไหว ค่ะ อ๋อถ้าล้มมาก็คือเรื่องใหญ่เลยอืม
ภาพนั้น เรื่องใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้น ก็เลยอยู่บนเตียงเป็นส่วนใหญ่สภาวะร่างกายก็เสื่อมถอยตัวนั้นเป็นตัวจุดประกายให้เราทำงานวิจัยตัวนี้นะครับก็พัฒนากลไกต่างๆมีการปรับรูปแบบมาประมาณ
อืม อืม ค่ะ
4-5 เวอร์ชัน
อ๋ออันนี้เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วคะ
นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ 5 แล้วครับผม
เวอร์ชันที่5 แล้ว
ครับผมที่บริษัทรับมาเนี่ยก็มีการปรับดีไซน์ของบริษัทเองด้วย
อ๋อ
ฟังก์ชันต่างๆให้มีความทนทานนะครับเนื่องจาก
ค่ะ
ตัวอย่างสินค้าตัวนี้มีการรับประกันให้ผู้ใช้ 5 ปีเพราะฉะนั้นความทนทานความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่ใช่แค่เป็นต้นแบบเลย
อื ม ถ้าการรับประกัน5ปีนี่คือรับประกันเรื่องอะไรบ้างคะ
รับประกันตั้งแต่ตัวกลไกการทำงานเลยฟังก์ชันพื้นฐานเลย
ค่ะก็คือระบบต่างๆใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับแล้วก็วัสดุอื่นๆครับถ้ามีความเสียหายบริษัทก็รับประกันให้ครับผม
อืมแล้วการทำความสะอาดคือต้องยังไงคะถอดซักได้มีปลอกเหมือนที่นอนทั่วไปเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับครับผมก็ตัวอุปกรณ์ก็จะเหมือนที่นอนทั่วไปเพียงแต่ฟูกตัวนี้จะเป็นฟูกที่ตัดขึ้นมาเฉพาะนะครับให้สามารถมีการแบ่งชิ้นส่วนของโซฟาออกมาได้นะครับแต่การทำความสะอาดนี่เหมือนฟูกทั่วไปผ้าปูที่นอนทั่วไปเลยครับอย่างที่คุณเป็นเพลงบอกครับซักทำความสะอาดได้
อา อ๋อ อืม อืมแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเราแบบ <tsk> โอ๊ยไม่อยากจะให้มันเป็นสีขาวอยากจะมีเป็นลวดลายต่างๆเราสามารถที่จะไปซื้อปลอกที่นอนหรือว่าเอามาหุ้มได้ไหมคะต้องเป็นไซซ์อะไรอะคะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่เป็นไซส์มาตรฐานครับเป็นไซส์ที่ทำขึ้นมาตัดขึ้นมาเฉพาะนะครับแต่จริงๆเราเคยทำมาหลายรุ่นแล้วมีเปลี่ยนผ้าปูที่นอนกันหลายรุ่นแล้วตั้งตอนทำวิจัยนะครับก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ต่อไป
อ๋อ ค่ะ บางทีคุณยายอาจจะอยากได้ลายคิตตี้
ก็เชื่อว่า อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนลายบ้างอย่างเงี้ยนะครับครับผมก็สามารถทำได้ครับในอนาคตครับไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับครับผม
<laughs> อืม อืมเตียงตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่5แล้วที่พัฒนาขึ้นมาคิดว่าจะสามารถต่อยอดหรือว่าพัฒนาจุดไหนได้เพิ่มอีกไหมคะ
ครับ ครับผม ครับอย่างตัวเตียงเนี้ยจริงๆเราสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เป็นเตียงโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับตอนนี้ยังเป็นเตียงที่ออกแบบมาให้สำหรับการใช้งานที่บ้าน
อ๋อ ใช้ในครัวเรือนก่อน
ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้งานในโรงพยาบาลจริงๆก็จะทำเป็นจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือแพทย์เลย
อื
นะครับก็ต้องทำมาตรฐานหรือความปลอดภัยต่างๆรวมถึงการส่งสัญญาณเนื่องจากว่าเป็นอุปกรณ์ที่มี
ม
เครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่นะครับก็ต้องดูเรื่องสัญญาณการเข้ากันได้กับอุปกรณ์อื่นๆในโรงพยาบาลด้วยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายามจะต่อยอดต่อไปครับ
ค่ะ อืมในอนาคตก็อาจจะเห็นเตียงตื่นตัวตัวนี้อยู่ตามโรงพยาบาลก็ได้
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วทีนี้ณตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยคิดว่า มันยังสามารถที่จะแบบกระจายไปได้ให้ผู้สูงอายุยังไงได้บ้างอะคะ
ครับผมแนวทางเนี่ยที่เราได้หารือกับทางบริษัทที่รับถ่ายทอดสิทธิ์เนี่ยนะครับก็มีแนวทางที่เราจะพยายามจะกระจายนะครับต่อยอดนะครับตัวผลงานตัวนี้ด้วยการตั้งแต่การลดต้นทุนลงมานะครับให้สามารถคนเข้าถึงได้กว้างในวงกว้างขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ หยิบจับได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับในวงกว้างขึ้นได้อีกนะครับก็จะทำให้
ค่ะ
สถานดูแลต่างๆเนี่ยมีการนำไปใช้ได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เรากำลังหารือกับบริษัทครับจะดำเนินงานต่อไปครับผม
อืม แอบบอกราคาได้ไหมคะตอนนี้เครื่องตัวเตียงตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ถ้าราคาตั้งปกติอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็รับประกัน
ค่ะ อ๋อ
5 ปีให้นะครับทั่วประเทศครับผม
อื ม อืมก็คือมีบริการ
ครับ
service หลังการขายแล้วถ้าการจัดส่งนี่คือถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่คือส่งได้ยังไงคะ
ใช่ครับ ครับก็บริษัทก็รับส่งให้เลยครับก็รับส่งถึงที่ทุกทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็มีการกระจายไปตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีการให้บริการนะครับไปสอนการใช้งานการติดตั้งต่างๆครับผม
อ๋อ อื ม ค่ะ แล้วคิดว่าถ้าเกิดว่านอกจากผู้สูงอายุแล้วเนี่ยค่ะเตียงตัวนี้เหมาะกับใครอีกบ้างอะคะ
อาครับเป็นคำถามที่ดีมากครับคุณเป็นเพลงก็จริงๆกลุ่มผู้ใช้กลุ่มหนึ่งที่เราได้เคยมีการใช้งานแล้วก็คือเป็นกลุ่มผู้ป่วยผ่าตัดนะครับช่องท้องหรือผ่าตัดเล็กก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อที่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือว่าถ้าลุกเนี่ยก็มีความเจ็บปวด
อืม
นะครับมีความเจ็บปวดแต่ต้องลุกครับก็คือหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ปกติแล้วทางคุณหมอพยาบาลเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ลุกในวันต่อมาเป็นอย่างช้าเพราะว่าเพื่อไม่เกิดพังผืด
ค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้กล้ามเนื้อทำงานอะไรต่างๆซึ่งไอ้ขั้นตอนการลุกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ทรมานเจ็บนะครับคราวนี้เราเคยมีโอกาสได้ไปทดลองการใช้งานที่โรงพยาบาลกลางนะครับแล้วก็สถาบันประสาทวิทยานะครับก็ให้ผู้ป่วยหลังผ่าตัดเนี่ยได้ใช้งานก็
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
ลดการบาดเจ็บลดการเจ็บปวดไปได้เยอะนะครับผมก็
อ๋อเพราะเหมือนมีการช่วยพยุงขึ้นมา
ใช่ครับเหมือนเป็นตัวช่วยพยุงและหมุนเตียงออกมาให้นะครับก็เหมาะกับทั้งผู้ป่วยก็มีตั้งแต่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็เป็นคนที่อายุยังไม่เยอะแต่รูปร่างใหญ่ก็มี
อืม อ
น้ำหนักเยอะก็มีอย่างเงี้ยนะครับก็มีการนำไปใช้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้ใช้ที่เรียกว่าสามารถใช้งานตัวนี้ได้ดีมากครับผม
ื ม อืมเท่ากับกลุ่มเป้าหมายก็คือมี2กลุ่มหลักๆเลยใช่ไหมคะคือผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่ผ่าตัดต่างๆใช่ไหมคะที่ไม่สามารถที่จะแบบดูแลตัวเองหรือว่าต้องคนที่แบบต้องทำกายภาพบำบัดเงี้ยคะ
ครับผม ครับผม ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ควรจะใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่คุณเป็นเพลงบอกเมื่อสักครู่คือเราสามารถใช้อุปกรณ์นี้เป็นตัวช่วยในการลุกได้ก็ลดภาระของผู้ดูแลพอหลังจากลุกมาก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับก็เป็นอะไรที่สามารถเรียกว่าลดภาระทั้งตัวผู้สูงอายุทางด้านจิตใจนะครับแล้วก็ผู้ดูแลก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองก็ safe
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไม่เครียดด้วยเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญตัวหนึ่งได้ครับผมครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ผลตอบรับดีดีมากๆเลยครับเพราะว่าแนวทางหนึ่งของเราที่ร่วมกับทางบริษัทเนี่ยก็คิดว่าเราอยากจะให้มองตัวเตียงตัวนี้เป็นเหมือนของขวัญตัวหนึ่งหรือตัวแทนที่ลูกๆหลานๆอยากให้ผู้สูงอายุที่บ้านนะครับนำไปใช้
ค่ะ อืม
โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนป่วยนะครับให้รู้สึกว่าเป็นคนทั่วไปยังแข็งแรงมากที่สุดนะครับด้วยดีไซน์ที่พยายามให้ดูอบอุ่นนะครับรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานที่ตอบทุกอย่างได้ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม ค่ะ อืม
feedback ที่ดีครับในปี2ปีที่ผ่านมาครับหลังจากที่ได้เริ่มมีการจำหน่ายครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาทดลองใช้เตียงตื่นตัวตัวนี้หรือว่าอยาก
ครับผม
จะซื้อให้ผู้สูงอายุที่บ้านใช้เนี่ยค่ะต้องติดต่อยังไงต้องมาที่ไหนคะ
ครับผม ครับผมก็สำหรับตัวเตียง Power Lift Bed นะครับก็เป็นเตียงที่ตอนนี้มีวาง เป็นอยู่ที่โชว์รูมนะครับทั้งหมด 4 สาขานะครับก็อยู่ที่
ค่ะ ที่ไหนบ้างคะ
The Crystal ราชพฤกษ์นะครับที่นี่เลยนะครับแล้วก็มีที่
อืม ค่ะ
CDC นะครับมีที่สาขาพระราม2นะครับและบางนานะครับ4 สาขาเป็นโชว์รูมสำหรับวางแต่ส่วนการช่องทางจัดจำหน่ายก็ดูจากเว็บไซต์ของ SB ได้นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายทางออนไลน์ด้วยนะครับสามารถเข้าถึงได้ทั่วประเทศนะครับก็เป็นเรียกว่าช่องทางได้ครบถ้วนครับผมตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะที่คิดค้นขึ้นมามีการวิจัยรองรับนะคะเพื่อตอบโจทย์นะคะทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่ผ่าตัดนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะบอกว่าเรื่องของจิตใจเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาทั้งเรื่องของร่างกายอาจจะมีผลกระทบทำให้จิตใจเนี่ย เรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเตียงตื่นตัวตัวนี้ค่ะก็สามารถที่จะช่วยทั้งผู้สูงอายุและก็ช่วยทั้งผู้ใกล้ชิดนะคะให้มีความสะดวกสบายแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะดร.สราวุธเลิศพลังสันติหัวหน้าทีมวิจัยการออกแบบและแก้ปัญหาอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
MTech สวทช.ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับคุณตุลครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ด้วยนะคะ SB Design ราชพฤกษ์ค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งหน้าเราจะมีเทคโนโลยีดีๆอะไรมาฝากกันอีกนะคะห้ามพลาดเลยค่ะในรายการกระแสสามยอดค่ะวันนี้เราสองคนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสามารถติดตามได้นะคะทั้ง2ช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะหรือว่าจะรับฟังนะคะจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามก็ได้เช่นกันค่ะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ